บทบาทของที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นแนวคิดของผม ผมคิดว่า แต่ละเพื่อให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยควรจะรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร แต่ก็เป็นเอ่อเป็นแนวคิดที่เกิดจากประสบการณ์ในการทำงานว่าเออมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่หวงนะครับไม่หวงโรงเรียนสามารถเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ได้ นะครับเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ได้แล้วเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรที่ผมจะจะ เขียนหรือทำได้ก็จะทำเป็นเป็นคู่มือไว้อีกอีกฉบับหนึ่ง จะแทรกไปเก็บไปเรื่อยๆนะครับ หรือโรงเรียนไหนที่ทำเสร็จแล้วอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ส่งมาได้ครับเดี๋ยวจะช่วยดูให้ ก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ เชิญครับสอบถามเดี๋ยวช่วงเบรกเบรกหลังกับตั้งแต่นี้ไปเดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าตั้งแต่ที่เราอบ ได้ฟังมาตั้งแต่เมื่อวานมีส่วนไหนที่ยังสงสัยอยู่ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่เขาฟังในวันนี้มันเหมือนกับเข้าใจคล้ายๆกับเข้าใจ แต่จริงๆแล้วมันคงยังไม่เข้าใจที่ถ่องแท้หรอกจนกว่าเราจะได้ลงมือทำจะได้ลงมืออ่านและลงมือทำเมื่อลงมือทำเราจะพบว่ามีบางส่วนที่มันยัง ติดขัดไม่เข้าใจต้องแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็พูดคุยกันในคณะในในหมู่เพื่อนของผู้บริหารหรือมาคุยกับผมโทรโทรเข้ามาไลน์เข้ามาแชทเข้ามาได้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเบรกสักสัก นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้ามาเรามาคุยกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับมีการพูดคุยสอบถามกันว่าอยากจะรู้อะไรจะให้เพิ่มเติมตรงไหนเชิญครับเดี๋ยวเบรกสักสิบนาทีครับเชิญครับ
ขณะนี้ก็ได้เวลาพักเบรกนะคะ ขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ พักเบรกทานกาแฟที่ท่านได้เตรียมไว้เองได้เลยนะคะ และเราจะกลับมาพบกันอีกนะคะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบแปดนาทีนะคะ
สาม สามสิบนาทีก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ใครจะแลกเปลี่ยนเรื่องโมเดลก็ได้นะครับเชิญครับ ใครที่ใครที่คิดเสร็จแล้ว เราจะเอาโมเดลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ
ค่ะ สนคะ เอ่อ สตรีประสินแจ้งว่าได้รับเอกสารจากท่านสนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปจดหมายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสนครับ
เชิญครับ
สนครับอยากจะขออนุญาต add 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 ไลน์ท่านสนไว้ครับเผื่อสอบถามข้อมูลในอนาคตนะครับ
อ๋อได้ครับ
ครับผม
ใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับเบอร์เบอร์อะไรครับท่านครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าครับ
หนึ่งสามห้าศูนย์ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับก็ คงจะเบรกได้เข้าที่แล้วครับ ก็ขอเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของการอบรมในวันนี้นะครับ ครับขอกลับเรียนเชิญท่านสนครับ
ครับขอบคุณครับ ช่วงนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ การตอบคำถาม ว่าสิ่งที่เราฟังไปแล้วเนี่ยเรายังไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีมีมีอยากได้อะไรเพิ่มเติมให้เพื่อให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นครับเชิญครับ ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ครับเชิญครับ หรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมเชิญครับ คือจริงๆแล้วหลักสูตรเนี้ยมันมันจะต้องมีการปฏิบัติด้วยนะครับมีการปฏิบัติด้วยอยู่สองขั้นตอนคือช่วงที่การเขียน เอ็ม โอ ยู ที่เป็นประเด็นท้าทาย กับการเขียนในตัวที่ขอบเขตภาระงานของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนี้ แต่บังเอิญมันไม่ได้มีการฝึกเพราะนั้นมันก็ทำให้การการบรรยายเร็วขึ้นเพราะนั้นก็จะเปิดในช่วงของการซักถาม ให้เวลามากขึ้นครับเชิญครับหรือว่ายังไม่รู้จะถามอะไรดี
อนุญาตสอบถามครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับกรณีจะจะยื่นสมมติจะยื่นเชี่ยวชาญครับท่านสนครับ ก็คือใช้สามวงรอบที่เราจะต้องอ่าอัพข้อมูล
ครับ
ดี พี เอ ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ที่เขาบอกว่าแค่อ่าหนึ่งหนึ่งรายการของผลงานวิชาการ ในในสามวงรอบเราจะอัพในปีไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แค่แค่แค่วงเดียวก็พอใช่ไหมครับ
รายการไหนที่มันดีที่สุด
ครับ
หรือในในสองสองในสองวงรอบแรกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีผลงานทางวิชาการ
อ่าครับ
แต่แต่ต้องมีงานวิจัยรองรับเพราะว่ามีมันมีข้อหนึ่งที่ต้องทำงานวิจัยอยู่ตอนนั้นก็ทำวิจัยปกติไป
อ่าครับ ครับ
หรือจะทำวิจัยเพื่อทำเป็นส่งเชี่ยวชาญเลยก็ได้ วิจัยดังนั้นให้ส่งหนึ่งรายการ เชี่ยวชาญนะครับหนึ่งรายการจะทำแบบปโทหรือที่ในคำขอสสามก็ได้ที่เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการบริหารเอาทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมาแล้วก็ใช้เลย ตัวที่สองสามารถทำเป็นแบบเชี่ยวชาญเดิมของวสิบเจ็ดคือ สามารถใช้ตัว ทำเป็นเป็นทำมีรูปแบบการบริหารแล้วก็เอาไปทดลองใช้เป็น อาร์ แอนด์ ดี ก็ได้ครับ
ครับผม
เลือกเอาครับ
ครับก็คือ
แต่ถ้าเป็นอาร์ แอนด์ ครับเชิญครับ
ครับครับก็คืออัพอัพในปีไหนก็ได้ในสามวงรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในสามวงรอบนั้น
ครับ ครับเพื่อเพื่อที่ว่าที่ว่าเป็นผลงานวิชาการแล้วก็ถ้าเป็นส่วนที่เราวิจัยในส่วนวิจัยเราไม่ต้องอัพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
อ๋อครับครับ
แต่ในในในหลักเกณฑ์มันบอกว่าผอ.จะต้องประเมินจะต้อง อัปโหลด ผลการประเมินในแต่ละปีแต่ละรอบการประเมิน
ครับ
ลงใน ดี พี เอ แต่นี้การการการส่งอัพข้อมูลเข้าเป็น ดี พี เอ เนี่ย หลักเกณฑ์มันยังไม่ออกว่าจะต้องส่งทั้งหมดไหม
ครับ
หรือจะส่งเฉพาะผลการประเมินอย่างเดียว ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
ครับผม
แต่อย่างไรก็ตามเราเราต้องทำไว้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับแต่ถ้าเราเราเราไอเรื่องของผลงานทางวิชาการเนี่ยถ้าไม่ถ้า เราไม่แน่ใจเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ผมว่าทำแบบ การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารก็พอครับ ทำแบบปโททำแบบคศสามยึดทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งทำแค่นั้นผมว่าจะจะชัวร์กว่าหรือปลอดภัยกว่าครับ เพราะเรามีประสบการณ์ในการทำมาแล้ว
ครับขอบคุณครับ
น่าจะดีกว่าครับ ครับเชิญท่านอื่นครับอยากฝากท่านท่านผอ.แต่ละท่านนะครับลองลองได้ไปคุยกันแล้วลองทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ เอ็ม โอ ยู ที่ต้องต้องเขียน task ภาระงานแล้วก็มี task มี outcome มี ตัวชี้วัด indicator ถ้าเราสามารถรวมกลุ่มกันแล้วทำด้วยกันได้ ผมว่าจะเกิดประโยชน์นะครับแล้วเราสามารถไปต่อรองกับทางกสจ.ได้ว่าเราจะทำกันแบบนี้ นะครับทำกันแบบนี้ ทางจันทบุรีก็เช่นเดียวกันครับไปรวมกลุ่มกันในจันทบุรีแล้วก็ลองไปดูว่าในรูปแบบของ ภาระงานในตัว ลักษณะงานงานบทบาทที่เราต้องทำตัว task ตัว outcome ตัว indicator ตัวชี้วัดเหล่านี้ในของส่วนของผู้ของรองผู้อำนวยการโรงเรียนเราจะทำกันอย่างไร ลองช่วยกันคิดนะครับลองช่วยกันคิดแล้วเราจะได้ตัวหลักสูตรตัวแบบกลางๆออกมาตัวหนึ่ง จะได้ทำแล้วมันก็ได้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันกสจ.เขาก็จะดูง่ายขึ้นนะครับมีอีกไหมครับถ้าไม่มีถ้าไม่มี คงต้องขอบคุณท่านท่าน กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพนะครับที่ ได้จัดให้มีการอบรมขึ้นในครั้งนี้นะครับแล้วก็ได้เชิญทางจังทางทางจันทบุรีและตราดเนี่ยมาร่วมฟังบรรยายด้วยนะครับต้องต้องขอบคุณ ขณะเดียวกันจริงๆแล้ว การบรรยายตัวนี้มันเป็นบรรยายที่เชิงปฏิบัติการเพราะฉะนั้นมันจะมีปฏิบัติการอยู่ด้วยเรื่องของการทำการทำ เอ็ม โอ ยู จะให้ได้ลองลองเขียนดู ว่าถ้าจะเขียนตามตาม ระดับความคาดหวังของแต่ละวิทยาฐานะจะต้องเขียนอย่างไร ถ้าเป็นไปได้ ฝากทำเป็นการบ้าน ฝากทำเป็นการบ้านท่านใดอยากทำก็ทำท่านใดไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเฉพาะเอาเฉพาะอันนี้จะทำทั้งทั้งทั้งส่วนที่ประเด็นท้าทายด้วยสิ่งที่เป็น เอ็ม โอ ยู ปกติด้วย ถ้าท่านจะลองทำดู นะครับลองทำดูแล้วก็ส่งมาดูครับแล้วผมก็จะช่วยดูให้ นะครับส่งมาดูได้ ก็ก็คงไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรก็อยากจะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอยากประสบความสำเร็จทุกท่านเลยเพราะนั้นตอนนี้หลังจากนี้ไปครบสี่ปีปั๊บ ก็ขอรับการประเมินเลยนะครับขอรับการประเมินเลย นะครับถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรถามก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ผมถ้าหากผมมีอะไรที่พูดไปแล้วทำให้ท่านผอ.ท่านรองไม่สบายใจ หรือว่า ก็คงต้องต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยมีความเจตนาเจตนาดีที่จะให้ทุกท่านได้รับความรู้ได้รับความเข้าใจอย่างเต็มที่นะครับ และที่ต้องฝากเน้นไว้ก็คือขอให้ทุกท่านเนี่ยมีเอกสารคู่มือ ตัวนี้ไว้สำหรับศึกษานะครับแล้วก็เป็นตัวอ้างอิงในการพูดคุยกับเพื่อนครูเพื่อนกับรองผู้บริหารต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับถ้ามีอะไรที่จะให้ผมรับใช้ได้ก็ขอให้บอกครับมีเบอร์โทรศัพท์มีมีอีเมลมี ไลน์ ไอ ดี อยู่แล้วก็เชิญได้นะครับครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ มีท่านจะจะพูดแล้วสักกล่าวสักนิดหนึ่งไหมครับ
ครับเอ่อท่านผอพรชัยครับผอ ยังอยู่ไหมครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
จะจะต้องรบกวนผอครับตอนนี้ที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ทางนี้ไม่มีเลยครับต้องขอรบกวนท่านผอกล่าวปิดสักนิดนึงครับขออภัยที่ต้องบอก
อ๋อ
กระทันหันด้วยครับ
ครับเรียนท่าน สารนิเทศนะครับท่านสนกิตินะครับ ที่เคารพอย่างสูงนะครับผม นะครับในนามของ ผู้เข้ารับอบรมนะครับทั้ง ครูและผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่ได้รับความรู้นะครับ ทราบว่าการบรรยายเนี่ยนะครับก็ ท่าน ให้ ความรู้พวกเรานะครับอย่างเต็มที่นะครับตลอดเวลาระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่แปดที่เก้า นะครับแล้วก็ ของครูนะครับแล้วก็เป็นวันที่สิบและสิบเอ็ดนะครับเป็นของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ใหม่นะครับแล้วก็ รวมถึงการเชื่อมต่อนะครับของ ของว สิบเจ็ดนะครับว ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มาเป็นเรื่องของเกณฑ์ PA เนี่ยนะครับวเก้าวสิบนะครับเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับ ยังไม่กระจ่างชัดนะครับ ฉะนั้นนะครับ การได้รับความรู้จากท่านนะครับ ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการที่จะเติมความรู้ทำให้เรามีความกระจ่างได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเป็นแนวทางนะครับ ที่เราสามารถที่จะพัฒนา ในการทำงาน แล้วก็มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็ในในการนี้นะครับ ก็คิดว่า สิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์จากตรงนี้นะครับ พวกเราน้อมรับที่จะนำมาใช้ในการพัฒนานะครับ ในด้านการศึกษาให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการพัฒนาตนเองให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นด้วยกันทุกคนนะครับ ต้อง ขอบคุณท่านนะครับ ที่มี คุณูปการในเรื่องการให้ความรู้ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ขอบคุณครับครับเด็กครับ
ครับ เอ่อในนามของศูนย์ประสานงานนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อ่าโชคดีครับ แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากการรับ ในครั้งนี้นะครับ ไปประกอบในการใช้ การปฏิบัติงานนะครับ ต่อๆไปแล้วก็ การทำข้อตกลงในการพัฒนางานของทั้ง บุคลากรในโรงเรียนท่าน แล้วก็ ของตัวท่านเองและรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอให้ อ่าท่านวิทยากรนะครับ มีความสุขและความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับการถ่ายทอด ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีทุกคนครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันใหม่ในการอบรมหรือว่าการสัมมนาต่างๆ ครับ ในนามของ สตรีประเสริฐศิลป์ก็ขอจบการอบรมเพียงเท่านี้ ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ